ชาแนลอยู่นี่ มาหาชาแนลแน่
มันจะตัดสัญญาณมะ มู
ใช่กะปิบอก ใช่กะปิ
หน้าใครในกาแฟ ตามลงพระบาง ทำแน่
ปลาแดกใส่ปลาแดกดีกว่า
พี่หยังอ่ะพี่ล่า
เนี่ย
แป้งเบอร์ที่เรามีโทรศัพท์แฝดนะ
เนี่ย
ก็เข้าใจ พี่ล่าหนูก็เข้าใจ เออเก่งมากเป็นทุกอย่างพี่บอล
แล้วแล้วบอกเด้อ
มันนี่มันสิร้อยเด้
บอก
แล้วอะไรนี่นะ
แล้ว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 
พี่บอลมันนี่มันสิลอย
เข้มแท้เลยใส่ปลาแดกบักลายนึง
อ๋อ ชัชยาไปเปิดให้เฮาโทรศัพท์แฝด อันพี่ล่าถ้ามันบ่ใส่มันก็สิโทรมาระงับเด้ ถ้าบ่ใส่อ่ะ
ทำไมลงชื่อพี่ล่าเหรอ ลงทะเบียนชื่อกูหมดเลยนะ
มันบ่รู้อ่ะ
ลงทะเบียนซื้อลงเบิร์เลย
สัญญาณสัญญาณสิตัดบอ
รู้พี่ล่าหมายความว่าแบบไหน
ไม่ได้ใช้อ่ะ มันจะตัดไหม
บ่รู้แต่ว่า บ่รู้ ต้องไปแล้วงับไป
ฉายาเชฟร้อยชิม
จานไหม
เนี่ย
จานน้อย
โทรเขาเครื่องไผได้ตอนนี้เครื่องหนู ผีม้าอีกบอไล่นี่จะให้อโลเอาสากตำปาก
มันกลุ่ม เก่งสนั่นเก่ง ไปสั่งกันเข้ามาหลายๆเปียงสั่งมาหลายๆเก่งสำคนบอกบ่เดี๋ยวนี้
<laughs> บอกง่ายก็สั่ง
คนบอกบอกง่ายก็สั่งกันจ้าบอกเลยคนเอามาหากินไรอยู่มาหาเม่นปวนเม่นปวนสิมาอ่อนตอนที่พออยู่หันตี กดบอกง่ายที่อย่างนี้ตัว มาอ่อนซ้อนอีแม่เม่นดูๆอยู่หัน
ที่ล่าเขาอยู่
อ่ะ